การรักษาความสะอาดในระบบขับถ่ายของน้องแมวสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราละเลย อาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆได้ค่ะ ดังนั้นเราควรฝึกให้น้องแมวแรกเกิดได้รู้จักการใช้กระบะทรายเพื่อการขับถ่ายค่ะ เพราะทุกเม็ดทรายผลิตมาจากสารเบนโตไนท์ซึ่งมีคุณสมบัติดับกลิ่นอุจจาระและปัสสาวะของน้องแมว แถมยังช่วยดูดซึมน้ำและความชื้นได้ดีอีกค่ะ เอาละค่ะ เรามาตักทรายใส่กระบะทรายกันค่ะ ทรายยี่ห้อนี้นะคะ ใช้ดีมากเลยค่ะ นี่เป็นสีขาวสะอาดและยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยนะคะ เราจะหยิบโบกี้วางลงบนทรายแล้วนะคะ แต่อย่าคาดหวังนะคะว่าเขาจะอุจจาระหรือปัสสาวะ เพราะว่าเขาอายุเพียง 15 วัน ขอแค่คาดหวังว่า เขาจะคุ้นเคยและชินกับเม็ดทรายก็พอค่ะ เราควรจะฝึกเขาวันละ 2-3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 5 นาทีนะคะ